Вперед, и времени все меньше и меньше. Нужно им сейчас все очень четко сделать. Забивать тут надо!
И в самом конце матча им все-таки удается сравнять счет. Ой, какой важный мяч они забивают.
Да, ликуют трибуны, спаслись в самом конце.
แนะนำร้านเติมเกม FC Mobile ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวดเร็วปลอดภัยร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop นะครับ
Всем привет!
แอด Line ไป
Отличная футбольная погода у нас.
สอบถาม ราคาเพิ่มเติมได้
Надеюсь, команды сыграют не хуже.
ครับ
Меня зовут Георгий Черданцев.
มาสวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับ
Со мной, как и всегда, мой коллега Константин Генич.
เดี๋ยวผมมา
Всем привет!
แนะนำกอง กลางนะครับ
Встреча таких команд не должна никого оставить равнодушными.
บันเวเด้ครับ
Все внимание на поле.
จากมาดริดนะ
Челси сегодня играет
เล่นประมาณ 3-4 วันนะครับก็เล่น
против сборной Нидерландов.
ค่อนข้าง
Очень хороший футбол мы сегодня с вами увидим.
ดีเลยนะครับมา เดี๋ยวมา รีวิวหน่อยครับ
Поверьте мне на слово.
วันสุดท้ายนะครับ โยนไปก่อน
Он хорошо видит поле. Есть у него пространство сейчас.
ไม่ได้ เอายังได้ครับ มา เบลครับ เบล ล็อกซ้าย โยก ไม่ผ่านทิป เปียครับ
Мяч потерян. Мяч у соперника.
ก็วันนี้วันพุธนะครับ พรุ่งนี้หมดเขตแล้วนะครับ ใครที่มองหา กองกลางอยู่นะครับ เนี่ยครับ บันเวเด้ครับ กอง กลาง
Сон Хын Мин.
ตัวครบเครื่องนะครับ ลุกได้รับได้ครับ ยิงได้ส่งได้ ครบเครื่องทีเดียวครับ วิ่งทั้งเกมครับ วิ่งลงมาเนี่ย วิ่งลงมารับ วิ่งเติมไปยิงนะ
Есть у него поддержка в атаке.
ผมว่าค่อนข้างดีเลยครับ เนี่ยบันเวเด้นะ ใครที่ ขาดกองกลางลองแลกไปใช้ดูนะครับ
Сон Хын Мин.
ใช้ดีเลยทีเดียว มาครับ จังหวะนี้เนี่ยเติมมาแล้วครับ
Как он работает с мячом!
บันเวเด้ กดเต็มหลอดเนี่ยคมกริบครับ
Все голоса! Есть гол! Счет открыт! Ну что, ликовали до начала?
ถนัด เท้าขวานะ ขวา 5 ซ้าย 4ครับนี่ครับ
Да, хочется надеяться, что этот мяч окажется не последним в этой игре.
เมื่อกี้ยังอยู่หน้าปากประตูตัวเองอยู่เลยนะครับ เนี่ยวิ่งขึ้นมายิงแล้วนะครับ
Повторяет нам забитый мяч, и можно еще раз восхититься его индивидуальными действиями.
เนี่ย ลุกรับได้หมดครับ แล้วก็มีความเร็วด้วยครับความคล่อง
Полностью его заслуга этот забитый гол.
ตัวนะ
Протащил он мяч действительно через соперников очень классно.
ครบเครื่อง นะครับ ถ้าถนัด2เท้านี่ผมว่า
1-0. Сейчас будет веселее.
โคตรโหดเลยนะครับ อาเวเด้นะ มา เนี่ย
Сон Хын Мин.
ซอนยกไปลูกนี้
Какая техника, как он обращается с мячом, вы только посмотрите.
เบ ล กดไปดีครับ 2-0 ไป
Есть гол, и теперь сопернику придется совсем тяжело. Он отстает на два мяча.
เนี่ยเล่นดีนะครับ ก็เลยอยากมา
2-0 счет теперь, кто знает, может быть, еще голы мы увидим.
แนะนำเพื่อนๆ นะครับใครที่ขาดกอง กลางอยู่นะ วันสุดท้ายแล้วครับ ถ้าใครอยากจัดก็ต้องจัดนะ
И есть вариант, куда сделать пас.
พรุ่งนี้เช้า 8 โมง ไม่มีแล้วนะครับ เกือบ ได้
Отличный перехват, и он заканчивает атаку.
อุ้ยทำไมอยู่คนเดียวจะไปไหนพี่เฮ้ย โอเค
Луиш Фигу.
ช่วยกันดัก
Сборная Нидерландов с мячом, это может быть опасно.
โอ เค มาเกตสวยครับ
Высоко они играют сейчас, и мяч перехватили.
เอา โอวิว โอเค DKR
И с этим ударом могли быть проблемы, но вратарь справился.
แค่นี้ก็เหนียวครับ DKR นะ ไป โขกทิ้งออกมาก่อน
Хороший вынос, можно выдохнуть.
กานิชามาดีอาร์ต ไปครับมีพื้นที่ ไป
Первый тайм почти закончен, и футболистов Челси хочется похвалить.
โอเคหลุดได้ครับไป ดีอาร์ต ครับ บาเวเด้เติมมาแล้วครับเนี่ย
Они ведут с комфортной разницей, пока что не видно, как соперник вратарь справляется с ударом, но мяч в игре.
ไปบาเวเด้ โดน ชกออกมาก่อนครับ เนี่ยวิ่งสุดลงสุดนะ VALVERDE นะครับ
Еще немного, и все зоны перекроют.
กด ติดเซฟ
Вот это спасение!
ไม่ได้
Закончен первый тайм, и судья дает свисток на перерыв.
เนี่ย ถือว่า เป็นกลางสายสมดุลนะครับสมดุลมากครับบอกเลย แล้วมีความเร็วด้วยนะครับผมว่าวิ่งเร็วเลยทีเดียวนะ
Нидерланды начинают второй тайм.
เดี๋ยวเล่นจบเกมนี้เดี๋ยวผมพาไปดูค่าพลังนะครับเดี๋ยวผมอัพกล้ามไว้นะครับ อันนี้เม็ดแดงเลยนะครับ เนี่ยครับบาเว เด้ครับ
Федерико Вальверде.
บาเวเด้
Надо было поскорее отобрать мяч, и им это удалось.
จะกด โชว์ซะหน่อยนะครับ ไม่ได้ โดนสวนแล้วโอ้ย 1-2 ยัง ไง
И пойдет он дальше сейчас.
เฮ้ยหลุดประตู
Раньше времени он ускорился и оказался в офсайде.
เอ้าล้ำหน้าป่ะเนี่ย โอเคครับล้ำหน้าครับโอ้โหเกือบโดน เกิดมา อุ้ยเ กือบ
Александр Арнольд.
โดนดักได้ครับ เนี่ยวิ่งไปแล้วครับ จ่ายเร็วไปหน่อยนะครับ
Пас назад.
จังหวะเมื่อ กี้นะ
Что же, иногда и так приходится играть.
จังหวะไม่ ได้ครับ เนี่ยเวลาเกมบุกคือเนี่ยวิ่งสอดเติมไปยิงดีมากครับ
Сколс чисто играет в отборе.
เกมรับก็คือแบบวิ่งลงมาดักบอลก็ดีนะครับ ดีมากครับบอกเลย ถ้าถนัดสองเท้านี่ให้เกรด S ได้เลยนะครับ
Две трети матча сыграно, последние полчаса игры.
หรือใครใช้อยู่ก็มา
Гаринча.
บอกกันได้ครับเป็น ไงบ้างเนี่ยครับดักบอลก็ดีเลยนะ
Получается сыграть на перехвате.
VALVERDE นะครับ เนี่ยจังหวะดักบอลนะดีมากครับ เติมไปยิงก็ดีนะครับ บอลไม่ถึง
Мяч потерян.
โอเคนี่ครับดักบอลดีนะครับ
И без мяча они остаются.
ไหล ไหลคนละช่อง เนี่ยเติมมาอย่างกองหน้าครับเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้
Вовремя выходит и перехватывает мяч. Очень вовремя среагировал в такой напряженный момент.
ครับ กองกลาง จะบอกว่าสายบุกเพียวก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเกมรับก็ลงไปนะครับเกมลุกก็ขึ้นมาครับ เอาไปแล้ว
Здорово держит мяч и продвигается вперед.
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเล่นให้มันจบเกมนี่ครับ กดไป เลย
И пробил он поворотом. Мяч за пределами поля, угловой.
เหลืออีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว เล่นไปเลยครับ บิล
Есть партнеры в атаке с ним.
ไหลมา โค บาเวเด้อยู่ไหนครับ นี่ครับบาเวเด้
Мяч у Федерико Вальверде.
เจอจิ้ม
Отлично сыграно. Теперь они могут начать свою атаку.
ยังได้ครับสโคมา บิล
Луис Диас.
บาเวเด้ครับบา เวเด้
Нужно бить по воротам.
ติดอีกแล้ว
До ворот уже было недалеко, но мяч отобран.
มา เน้น
Гол!
เรียบร้อยครับ
Еще раз использует свой момент и забивает во второй раз в этой
3-0 ไป พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
3-0, это разгром.
อุ้ย
2 минуты дополнительно.
ไปไหนเพื่อน สโคมา
И все.
โอเคครับจบเกม
Никому уже не отобрать победу у Челси.
ครับก็ชนะไปนะครับ
Сегодня они были сильнее.
3-0 เกมนี้
Удивительный матч, у одних получилось все, у других ничего.
โอเค อยากมาแนะนำนะครับกองกลางนะครับเล่น ดีนะครับ
Смотреть на такое можно было бы долго, но все-таки нужно пожалеть проигравших.
เล่นใช้ได้เลยนะ เดี๋ยว ผมพาไปดูค่าพลังนะครับ เป็นกองกลางตัวครบเครื่องนะครับ เนี่ยเลี้ยงได้ส่งได้ยิงได้ แข็งแกร่งนะครับ มีครบทุกอย่างครับ ไป28 ดาวครับ มา 4,000 มาเนี่ยมาพามาดูรายละเอียด เนี่ยจุดเด่นของเขาคือการเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงแล้วก็ความเร็วนะครับ ยิงก็ได้นะครับ ส่งก็ดี ตั้งรับก็ได้ครับ สภาพร่างกายก็ คือว่าแข็งอยู่นะครับ เนี่ยสำหรับกองกลางผมว่าวิ่งไวมากนะครับ 114นะครับ ผมอัพกล้ามนะครับ อัพกล้าม3แล้วก็ นี่อีกหนึ่งนะครับ ก็เป็นเม็ดแดงอยู่นะครับ แต่ว่าพลังนี่ใช้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ